อ่าโอเคนะครับก็มีทั้งต้านทานแรงถอนนะครับ แล้วก็ ต้านทานแรงทางข้างนะครับสิ่งสำคัญของมันเลยก็คือโค้ดที่กำหนดว่าระยะฝังยึดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวอย่างหรือแบบฝึกหัดของครูเนี่ยยังไม่ลงลึกถึงขนาดว่าใช้ไม้เปียกมีแผ่นเหล็กประกับหรืออะไรอย่างนี้มันต้องลดกำลังลงเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ย ก็คือยังไม่ยังไม่ลงลึกขนาดนั้นให้ ออกแบบอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับเหลืออีกสองอุปกรณ์ที่ครูจะสอนนะครับ ก็คือตะปูเกลียวปลายปล่อยกับสลักเกลียวนะครับก็จะจบข้อการออกแบบรอยต่อนะครับ โอเคตอนนี้ตะปูควงเนี่ยนะครับการต้านทานแรงถอนนี่ก็สูตรของมันก็ สองร้อย จี กำลังสอง ดี นะครับระยะยึดฝังต้องการคือสองเศษสามเศษสามเศษสองส่วนสามเท่านะครับของความยาวตะปูควงนะครับ อ่า ต่อไปการต้านทานแรงทางข้างนะครับก็จะมีค่าค่าคงที่ค่าพารามิเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง สูตรจะเหมือนกันกับตะปูนะแต่แตกจะแตกต่างกันตรงค่านะครับ ก็ เค สอง คูณด้วย D D ก็คือ diameter ลำตัวของตะปูควงนะครับ ก็การยึดฝังนะครับ อ่าถ้าด้านข้างเนี่ยเขาจะต้องการเจ็ดเท่านะครับ เจ็ด ดี นะครับ เจ็ด ดี ของ diameter ที่ตะปูที่เราเลือกใช้นะครับ เจ็ด ดี นะครับ เจ็ด ดี นะครับแต่ถ้ามันไม่ผ่านแล้วนักเรียนอยากต้องการที่จะ ทอนค่านะครับทอนกำลัง ลง โดยวิธีการทอนก็เหมือนกับตะปูข้อนั้นแต่ว่าก่อนจะทอนได้นักเรียนต้องเช็คก่อนว่า ระยะฝังของเรียนที่มันมีอยู่นั้น มัน ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ ดี เขาให้ยอมให้ได้แค่ สี่ ดี นะครับถ้ามันระยะยึดฝังของเรียนนั้น น้อยกว่า เจ็ด ดี แล้วแล้วยังมาน้อยกว่า สี่ ดี อีกต้องต้องเรียนเปลี่ยนเลยนะครับต้องเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนขนาดหน้าตัดเปลี่ยนเปลี่ยนตะปูควงเลยนะครับไม่มีสิทธิ์มาทอนค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตะปูก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ การลดกำลังครับเมื่อมีนิดนึงถ้าแผ่นเหล็กประกับเนี่ยถ้าใช้ก็จะเพิ่มกำลังได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มนะแข็งแรงขึ้นรอยต่อนะครับ โอเค อันนี้ค่า เค สอง นะครับอ่ะเรามาออกแบบรอยต่อรับแรงถอนกันอ่าแรงถอนนะครับแรงถอนขึ้นนะครับระหว่าง ไม้ประกับข้างนะครับ นะครับหนึ่งนิ้วคูณแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม้องค์อาคารเอกนะครับแปดนิ้วคูณแปดนิ้วนะครับ นะครับรอยต่อก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่เราจะออกแบบนะครับ ก็จะสุดแค่นี้แค่หน้าไม้แปดนิ้วนะครับรอยต่อ นะครับ นะครับแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วด้านนี้ก็กว้างแปดนิ้วนะครับก็แปดคูณแปดก็เป็นรอยต่อสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ มันก็จะออกแบบตะปูควงอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นะครับ โอเค อ่ะแรงดึงเขาให้แรงดึงมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทอพอเขาให้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับไม่ต้องคิดอะไรพวกนี้ โดยใช้ตะปูควงก็เหมือนเดิมครับเริ่มสตาร์ทที่นะครับการเอาไม้ทั้งสองตัวเนี่ยที่ต่อกันอยู่ มาหาค่าที่ใส่แล้วโดยหามาเป็นเซนติเมตรนะครับโดยดูจากตารางหน้าแรกๆของชีตนะครับ นะครับก็หนึ่งนิ้วใส่แล้วเหลือ สองจุดศูนย์หกสี่ เซนติเมตรนะครับ แปดนิ้วใส่แล้วเหลือ สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เซนติเมตรนะครับเราไม่ต้องคิดอะไรดูดูตารางอย่างเดียวนะครับ อ่ะต่อไปครูเลือกใช้นะครับอันนี้ต้อง ต้องดูหน่อยเกรดสิบสองอ่าอันไหนวะเกรดสิบสองนะครับมาดูกัน นี่เกรดเกรดสิบสองมีสองตัวนะครับ นะ diameter เหมือนกันครับแตกต่างกันที่ความยาวเพราะฉะนั้นครูเลือกใช้ตัวยาวสามนิ้วนะครับ diameter ของมันก็คือ ศูนย์จุดห้าสี่เก้า นะครับ สามนิ้วถ้าทำเป็นเซนก็คือ เจ็ดจุดหกสอง นะครับ เกรดสิบสองนะครับเลือกใช้ตัวนี้นะ <laughs> โอเค ก็ <coughs> นะครับ <coughs> นี่ไงเราก็มาเขียนไว้นะครับในการคำนวณนะครับต้องต้องละเอียดนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางดี ศูนย์จุดห้าสี่เก้า ยาวนะครับก็เอามาจากเมื่อกี้แหละที่ครูบอกนะ โอเคทีนี้ <coughs> ขั้นแรกเลยหาระยะก่อนระยะฝังยึดนะครับของของตะปูควงที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้สามนิ้วนะครับ สามนิ้วนะครับแปลงเป็นเซนก็คือ เจ็ดจุดหกสองศูนย์ นี่เราก็ตอกลงไป ตอกลงไป ระยะ <coughs> ทุกทีนะครับครูใช้เสียงมากช่วงนี้ออนไลน์ อ่ะ นะครับระยะที่ที่เราต้องการรู้คือระยะฝังยึดในไม้ท่อน ท่อนหลักท่อนเมนนะครับ ท่อนเมนเพราะฉะนั้นเราก็มีค่ามีหน้าที่นำความยาวของแกนตะปูควงทั้งหมดเนี่ยนะครับมาหักลบด้วยความหนาของไม้ประกับแผ่น นะซึ่งมันหนาอยู่เท่าไหร่นักเรียนหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งนิ้ว นะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับแปลงเป็นเซนก็ได้แก่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ นะครับเซนติเมตร หักลบกันได้ระยะฝังยึดในไม้ ไม้หลัก ห้าจุดห้าห้าหก นะครับ โอเค ทีนี้ โขดของมันระยะฝังยึดนะครับของการกำลังต้านทานแรงถอนของตะปูควงเนี่ยเขาให้ใช้ไม่น้อยกว่าเศษสองส่วนสามเท่าของความยาวตะปูควงนั่นหมายถึงว่าเอาความยาวของตะปูควงของเราเนี่ยที่เราเลือกใช้นะนะครับมาคูณด้วยเศษสองส่วนสาม นะครับค่าที่ได้ออกมาเป็น ห้าจุดศูนย์แปด นี่คือระยะฝังยึดในไม้ท่อนหลักที่เขาต้องการ นะครับ แต่ ของเรา เราฝังยึดให้เขาไปเท่าไหร่ ห้าจุดห้าห้าหก เยอะกว่าที่เขาต้องการโอเคแสดงว่าตะปูควงเกรดเนี่ยของเราเนี่ยเกรดสิบสองเส้นผ่านกลางลำตัว ศูนย์จุดห้าสี่เก้า ความยาวสามนิ้วใช้ได้นะครับโอเคทีนี้นี่ใช้ได้แล้วมันใช้กี่ตัวเราก็ต้องไป เข้าสูตรต่อนะครับใช้กี่ตัวก็จะเป็นสูตรกำลังต้านทานแรงถอนนะครับสูตรเมื่อกี้สองร้อยคูณด้วย G นะครับกำลัง สอง ดี นะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยววาง โอเค นะครับ ดูต่อนะครับแป๊บเดียวนักเรียนสองสองตัวอย่างแล้วก็จบเลยนะครับ อ่ะ อืม ครับก็เข้าสู่ สองร้อย G กำลังสอง G คือทพ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ลบกำลังสองก็คือโจทย์กำหนดมานะครับ แล้วก็ diameter D คือ ศูนย์จุดห้าสี่เก้า คือตะปูควงมี diameter ที่เราเลือกใช้นะครับสองร้อยคือค่าค่าคงที่นะครับก็คูณกันได้ ห้าสิบสามจุดแปดสองศูนย์ กิโล อย่าลืมนะครับแรงถอนเนี่ยมันจะบอกมาต่อระยะฝังหนึ่งเซนนะครับนี่เราฝังไปกี่เซนล่ะนักเรียน อ่าเราก็นี่ไงเราฝังไปเท่านี้เซนที่เราเช็คกันตอนแรกว่าระยะระยะยึดฝังเราพอไหมนะครับ ห้าจุดห้าห้าหก นี่คือระยะยึดฝัง ไม่ใช่นักเรียนไปเอาความยาวของตะปูทั้งหมดมาคูณไม่ใช่นะ นะครับระยะที่มันทำการคือประสิทธิผลจริงๆก็คือระยะที่มันฝังไปนี้ กำลังมันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ กำลังที่มันแทรกอยู่ในไม้ประกับเขาไม่คิดนะครับเขามาคิดกำลังที่มันที่แกนตะปูควงอยู่ในไม้หลักนะครับโอเค ห้าจุดห้าห้าหก คือระยะฝังเข้าไปเซนนะครับคูณกับแรง ห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ปรากฏว่าตะปูควงหนึ่งตัวของเราเนี่ยนะครับ ที่มันสามนิ้วเกรดสิบสองเนี่ยรับแรงถอนได้ สองร้อยเก้าสิบแปด จุดเก้าสองสี่ กิโลตัวหนึ่งรับได้ตรงนี้ ทีนี้จะใช้กี่ตัวก็เอา น้ำหนักแรงภายนอกนะครับมาตั้งหารด้วย แรงต่อแรงของตะปูควงนะครับก็น้ำหนักภายนอกมันให้มา สองพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เออว่าแก้แล้วนะนักเรียน ก็ทีนะครับห้าศูนย์ศูนย์หารด้วย สองเก้าแปดจุดเก้าสองสี่ เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ แปดเก้าสิบไม่ใช่นะครับนักเรียน น้ำหนักนี้ต้องเป็น สองพันห้าร้อย นะครับถูกต้องแล้วนะครับสองห้าศูนย์ศูนย์หารด้วย สองเก้าแปดจุดเก้าสองสี่ ได้มา แปดจุดสาม โอเคถูกนะครับแสดงว่าโอเคตรงนี้ นะครับเปลี่ยนเป็น สองพันห้าร้อย นะนักเรียนนะครับ นะครับ ผิดเป็นครูนะครับนักเรียนผิดคือครูเอกนะครับ เอ่อนะครับผิดคือครูเอกนะครับ สองพันห้าร้อย กิโลนะครับก็มาตั้งไว้หารด้วยกำลังของตะปูกำลังถอนนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสองสี่ เท่ากับ แปด แปดจุดสามหกสาม ตัวก็ใช้ที่เก้าตัวนะครับเอามาจัดเลยนักเรียนนะครับจัดเก้าตัวนะครับเรียงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะว่าหน้าไม้ของเรามันมันเป็นสี่เหลี่ยมพอดีหน้าไม้ที่มีการออกแบบมาต่อ นะครับที่อธิบายไปเมื่อกี้ไงที่ด้านนี้ก็เป็นหน้าแปด ส่วนไม้หลักก็หน้าแปดนะครับคือแปด แปดเป็นสี่เหลี่ยมคือพื้นที่ตรงนี้แหละที่เราจะเอามาจัดตะปูควงลงจุดนะครับ ก็ในการจัด ลักษณะแบบนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมันจะไม่มีปลายไม้นักเรียนเพราะฉะนั้น ยี่สิบ ดี ไม่ต้องใช้ เราจะมาใช้ที่ สิบ ดี กับ ห้า ดี เลยนะครับ D ก็คือ diameter แกนของตะปูควงที่เราเลือกใช้ นะก็ ก็ตัวนี้แหละนะครับ D นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่เก้า สิบ คูณ ศูนย์จุดห้าสี่เก้า ก็ได้ ห้าจุดสี่เก้า เซน ห้า ดี ก็ สองจุดเจ็ดสี่ห้า นี่มาจัดขอบก่อนเลยนักเรียน ขอบนี่เขาต้องการ สองจุดเจ็ดสี่ห้า นะครับครูให้ไป สองจุดแปด เลย <laughs> ใจดี ลงตัวด้วยนะครับ ก็มากกว่า ห้า ดี ก็โอเคตอนนี้กลางๆนะนักเรียนกลางๆมันเหลือเท่าไหร่คือต้องเอาหน้าไม้ตัวนี้ตั้งแล้วลบด้วย สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด อย่าลืมลบทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ใช่เอาลบแค่ สองจุดแปด ฝั่งเดียวเนี่ยยุ่งเลยนะครับนักเรียนผิดระยะการจัดผิดเลยนะครับ สองจุดแปด นะครับเอา สิบเก้าจุดศูนย์ห้า เนี่ย เส้นเนี่ยลบ สองจุดแปด สองจุดแปด นะครับปรากฏว่ามันนะครับกดก่อน สิบเก้าจุด ศูนย์ห้า ลบด้วยแปดลบด้วย สองจุดแปด เท่ากับ สิบสามจุดสี่ห้า นักเรียน ครับ สิบสาม จุดสี่ห้า ความจริง ครูต้องเรียกเธอว่านักศึกษาแล้วนะครับระดับอนุปริญญาแล้ว นักศึกษานะครับ สิบสามจุดสี่ห้า นะครับนักศึกษานะครับเราก็ มาหารสองดูเพราะเราจะจัดสองแถว เราจัดสามแถวว่างั้นเถอะสามแถว อ่าเราลองมาหารสองดู นะครับ ปรากฏว่าหารสองได้เท่าไหร่เอ่ย หารสองเท่ากับ หกจุดเจ็ดสองห้า นะครับนักเรียนตัวเลขตัวนี้เลย หกจุดเจ็ดสองห้า เอาไปเช็คกับ สิบ ดี ดินะครับ สิบ ดี ปรากฏว่ามันได้ ยอมให้ ห้าจุดสี่เก้า เราใช้ไป หกจุดเจ็ดสอง โอเคเราใช้เยอะกว่าเขานะครับผ่านนะครับเราก็จัดตามนี้นะครับนักเรียนนะครับก็เวลาทำแบบฝึกหัดก็จัดให้หน่อยนะครับ จัดให้หน่อยถ้าทำข้อสอบนักเรียนไม่จัดก็ถึงออกแบบถูกก็ไม่ได้เต็มนะครับนักเรียน เพราะว่าการจัดเนี่ยอย่างที่บอกไปมันมีผลต่อกำลังด้วยนะครับถ้าเราไม่จัดตามโคดที่มันกำหนดกำลังก็จะไม่ได้เท่าที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับ นะฮะ มันจะไม่ได้ตะปูแปดตัวเก้าตัวเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มันจะอาจจะใช้สิบตัวอะไรเงี้ยถ้าเราไม่จัดตามมันเนี่ย ครับกำลังมันน้อยลง อ่าโอเคต่อไปข้อสุดท้ายนะครับสองสองอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ ข้อสุดท้ายแล้วกันนะครับ ออกแบบรอยต่อแบบทาบตามเสี้ยน อันนี้รับแรงด้านข้างนักเรียนอ่ามันก็จะมีสองแรงในตัวอย่างที่ครู ยกตัวอย่างมาตั้งแต่ตะปูแล้วล่ะนะครับก็มีไม้ประกับก็คือหนึ่งนิ้วคูณหกนิ้วกับไม้หลักนะครับคือองค์อาคารเอกครับสองนิ้วคูณหกนิ้ว โดยใช้ตะปูควงรับแรงดึง พี สองร้อย ถอพอเท่ากับ ศูนย์จุดหก คิดไม้ใส่แล้วเหมือนเดิมนักเรียน เอาหน้าไม้เนี่ยขนาดของไม้เนี่ยไปหา ค่าในตารางที่ว่ามันใส่แล้วเนี่ยมันได้เหลือกี่เซนนะครับ ตามนี้นะครับนักเรียนไม่มีอะไร ต่อไปทอพอ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่า ต่อไปเขาเลือกใช้นะครับเลือกใช้เกรดตะปูควงเกรดเก้านะเอาไปดูสักหน่อย ในตารางนี้เกรดเก้าตรงไหนวะครับ อืมนี่ไงเกรดเก้านะครับก็ diameter ของมันถ้าคิดเป็นเซนก็ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ความยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับเป็นเซนก็ หกจุดสามห้า เอาตัวตัวนี้แหละมาเขียนไว้นักเรียน อ่าเขียนไว้ อืมเขียนไว้ละนะครับ diameter ศูนย์จุดสี่ห้า ยาว หกจุดสามห้า เกรดเก้านะครับอ่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนักเรียน เช็คระยะยึดฝังกับองค์อาคารเอกก่อนเลยนะครับ นะครับเนี่ยเราจะตอกตะปูลงไปเนี่ยครับ นะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมแรงแรงด้านข้างกระทำนะครับ เราอยากรู้ว่านะครับ ว่ามันฝังยึดลงไปในองค์อาคารเอกของเราเท่าไหร่ก็คือตรงระยะตรงนี้อยากรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปลบกับความหนาของไม้ตัวนี้นะครับก็คือหนึ่งนิ้วนักเรียน แต่หนึ่งนิ้วคือระยะเรียกเฉยๆความจริงนักเรียนต้องเอาไปลบกับระยะที่ใส่แล้วหนึ่งนิ้วก็คือ สองจุดศูนย์หกสี่ สองจุดศูนย์หกสี่ ก็ได้มาว่าฝังไป สี่จุดสองแปดหก เช็คนะครับตามโค้ดนะครับถ้า ไม้รับแรงทั้งข้างนะครับโขดของตะปูควงเนี่ยนะครับ เจ็ด ดี ระยะฝังลึกเขาให้เจ็ดเท่าเลยของของ diameter แล้วก็เอาเจ็ดไปคูณ diameter ของเรา diameter ก็คือ ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับ ปรากฏว่าได้ออกมาเป็น สามจุดหนึ่งห้า เราฝังไปเท่าไหร่ สี่จุดสองแปดแปด สี่จุดสองแปดหก เยอะกว่าโอเคระยะฝังผ่าน นะครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็สบายใจได้ นะครับเพียงแค่ว่าต้องการตะปูควงกี่ตัวแค่นั้นเอง <laughs> แล้วก็มาเข้าสูตรนะครับเข้าสูตรแรงด้านข้างสูตรนี้ก็จะแตกต่างจาก การแรงถอนก็คือมันจะออกมาเป็นกิโลต่อตะปูหนึ่งตัวเลยนะครับ จะจะรวบรัดกว่า กำลังถอนนะครับ ก็บอกแล้วว่าพวกพวกแรงทางข้างเนี่ยมันสูตรมันจะมีค่า K ตลอดตั้งแต่ตะปูแล้วล่ะนะครับนี่ K ดูได้จากไหนก็ดูได้จากถอพอของไม้ครับไม้ตัวนี้ด้วยนะไม้ประกับเอ้ยโทษทีไม้ตัวหลักนี้ด้วยต้องเป็นถอพอของไม้ตัวนี้เท่านั้นนะครับ และทีนี้มันมันก็บอกรวมมาเลยว่าไม้มีถอพอเท่านี้แล้วก็ใช้เท่านี้แหละนะครับ ถอพอคือ ศูนย์จุดหก เหรอ อ่ามาดูในตาราง ศูนย์จุดหก ปรากฏว่า เค สอง ของเรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยโอเคก็เอาไปแทนสูตรข้างบน diameter ยกกำลังสองปรากฏว่าได้มา สามสิบห้าจุดแปดสี่สาม กิโลต่อตะปูหนึ่งตัวนะครับ อยากรู้กี่ตัวก็เอาแรงนะครับแรงภายนอกนะครับก็คือในที่นี้สองร้อยนะครับ สองร้อยกิโลตั้ง หารด้วยนะครับกำลังของตะปูหนึ่งตัวนะครับว่ามันต้านทางข้างได้ สามสิบห้าจุดแปดสี่สาม ถ้าสองร้อยจะใช้กี่ตัวก็ปรากฏว่าใช้ ห้าจุดห้า ปัดเป็นหกตัว จบนะครับ ก็คือผ่านแน่นอนรับรอยต่อนี้รับแรงได้แน่นอนนะครับใช้หกตัว นะครับก็ ก็หกตัวไงตัวหนึ่งมันรับได้เท่าไหร่ สามสิบห้าจุดแปดสี่สาม ใช่ไหม หกคูณ สามสิบห้าจุดแปดสี่สาม รับได้ตั้งสองร้อยสิบห้า แรงกระทำจริงแค่สองร้อยเองนักเรียนเห็นไหม เราใส่ไปหกตัวเนี่ยรับได้ตั้งสองร้อยสิบห้าแรงทางข้างนะ โอเคแต่นี้ มันจะไม่ผ่านก็ต่อเมื่อนักเรียน ไม่จัด ระยะนี่แหละ <laughs> ครูบอกแล้วว่าถ้าระยะไม่เป็นไปตามนั้นกำลังที่เราหาได้มันก็ จะไม่ถูกต้องนะครับ ใครวะเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็ละพิน ไปไหนมานะครับ ถ้าเป็นแรงทางข้างไม้มาทาบกันลักษณะแบบนี้นะครับ นักเรียนก็ ใช้ D แต่มันจะมีเพิ่มเป็น ยี่สิบ ดี ต้องใช้ด้วยเพราะมันมีมีของขอบไม้มีปลายไม้ ปลายไม้นี่อยู่สองฝั่งเลยนะ ทั้งตัวล่างและตัวบนถือว่าเป็นปลายไม้หมด นะครับปลายไม้นะครับ ยี่สิบ ดี ของ ยี่สิบ คูณ D ของ ของ diameter ของแกนตะปูควงก็คือ เก้า สิบ ดี ก็คือ สี่จุดห้า ถ้า ห้า ดี คือ สองจุดสองห้า อ่ะตอนนี้มาดูอะไรคืออะไร มาดูด้านด้านนี้ก่อนด้านด้านด้านขนานกับแรงเนี่ยด้านด้านด้านห่างจากขอบไม้นี่อันนี้ขอบไม้นะ ปลายไม้อะปลายไม้โทษทีไม่ใช่ขอบปลายนะครับปลายขอบคือด้านนี้ ครับขอบคือด้านนี้อันนี้ปลายปลายเนี่ยมันต้องห่าง ยี่สิบ ดี เป็นอย่างน้อยเท่ากับได้แต่น้อยกว่าไม่ได้ ยี่สิบ ดี ของเราก็คือ เก้า เก้า เซน อ่าเราใช้ สิบ เซนเลยความจริงใช้ เก้า ก็ได้นะ ระยะทาบมันก็จะลดลงมาหน่อยนะครับคำว่าลดลงก็หมายว่าถ้าเราใช้ สิบ เซนปุ๊บ ระยะระหว่างตะปูก็ใช้ ยี่สิบ ดี เหมือนกันก็คือ สิบ เซน สิบ เซน นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็ต้อง สิบ เซนห่างจากปลาย ปลายไม้ตัวล่างนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวนี้ไม่ได้สิบไม่ได้ ยี่สิบ ดี ก็ไม่ถูกนะก็ใช้ไม่ได้นะต้องห่างต้องคิดคำนึงถึงด้าน ไม้ด้านล่างด้วยนะครับ นะครับนี้มันก็จะห่าง โอเค ทีนี้เรามาดูขอบด้านนี้บ้างนะครับด้านนี้เขาเรียกห่างจากขอบนะครับเราก็ต้องรู้หน้าไม้ว่าทั้งหมดมันกว้างเท่าไหร่นะครับแล้วทีนี้มันไม้หกนิ้ว ตัวบนหกตัวล่างหกไม้เท่ากันนะ ส่วนใหญ่ไม้ที่จะมาประกับกันมันก็ต้องเท่ากันหน้าไม้นะครับมันก็จะ โอเค หกนิ้วเนี่ยใส่แล้วจะเหลือ เก้าจุดสองศูนย์แปด นะครับ เก้า จุดสอง ศูนย์แปด นะครับทีนี้เราให้ระยะห่างจากขอบก่อนเลยนะครับปรากฏว่ามัน ให้ที่ สองจุดสองห้า เราให้ สองจุดห้า ไปเลยนะครับเยอะกว่า ห้า ดี โอเคขอบสองข้าง อันนี้เราก็มาเช็คว่ากลางๆเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือมากนะครับเราสามารถตั้งอีกแถวนึงได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้ระยะที่มันแหลบกันเนี่ยที่เราเอาไม้มาทาบกันเนี่ย น้อยลงไป นะครับยิ่ง มีจำนวนแถวเนี่ย มีจำนวนหลักเนี่ยมากนะครับระยะแหลบก็มากอันนี้หลักนะจำนวนหลัก นั่นเนี่ยหลักนะครับ ยิ่งมีหลักมากเท่าไหร่นะครับระยะแหลบกันเนี่ยก็หมายถึงระยะที่ไม้มาทาบกันเนี่ยมันก็จะต้องต้องยาวมากขึ้นตามระยะการจัดนะครับ ถ้าถ้าระยะหลักมันน้อยมันก็ทำให้ระยะระยะแหลบของของไม้มันก็จะน้อยลงครับ นี่อ่ามาเช็คเลยว่ามันเหลือกลางเท่าไหร่ สองจุดห้า สองจุดห้า เอา เก้าจุดสองศูนย์แปด ตั้ง เก้าจุดสองศูนย์แปด ลบ สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า ปรากฏว่าเหลืออยู่ โทษทีนะนักเรียน เก้าจุดสอง สิบ ดี มันเท่าไหร่ สี่จุดห้า ไม่ผ่านนะอย่างเงี้ยนะครับ นี่ สิบจุดสองสี่ ตัวนี้ไม่ถูกนะนักเรียน ไม่ถูกนะครับผิดเป็นครูอีกแล้วนักเรียนนะครับตรงนี้ถ้าใช้ สองจุดสอง สองจุดห้า นะครับข้างนี้ สองจุดสองห้า ปรากฏว่ามันได้ตัวกลางมาเป็น สี่จุดสอง ซึ่งเช็คกับ สิบ ดี แล้วไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องลดลงนะครับ สองจุดห้า นี้ ลดให้เท่ากับเขานี่แหละ สองจุดสองห้า นะครับใช้เท่ากับค่าที่มันได้มาเลยนะครับ สองจุดสองห้า นะครับใช้เท่ากันได้นะครับ นะครับ ก็เท่ากับ ห้า ดี ไปเลยนะครับ ห้า ดี ไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนสีปากกา ครับ โลกมันต้องแจ่มใสหน่อย เอาสีนี้แล้วกันครับ ก็ สองจุดสองห้า นะครับตรงนี้ ห้า ดี เพราะนั้นด้านนี้ก็ สองจุดสองห้า ห่างจากขอบนะครับ สองจุดสองห้า นะครับเซนนะครับ อ่ะเรามาหักลบกันใหม่ว่าจะเหลือตรงกลางจะได้ไหม เก้าจุดสองศูนย์แปด ตั้งนะครับ เก้าจุดสองศูนย์แปด ตั้งลบด้วย สองจุดสองห้า ลบด้วย สองจุดสองห้า ปรากฏว่าเหลือ สี่จุดเจ็ด โอเค มันต้องการแค่ สี่จุดห้า นักเรียน เราเหลือเนี่ย สี่จุดเจ็ดศูนย์แปด นักเรียน นะครับ เอ๊ะตัวเลขไม่ลงตัวแล้วช่างจะทำงานยังไงบางคนถามก็มันก็ไม่ยากเลยนักเรียนเราก็วัดห่างจากขอบอย่างเดียวนะครับนักเรียนขอบมันเป็นเลขลงตัวอยู่แล้ว สองจุดสองห้า ช่างก็ทำงานได้นะครับกลางก็เราเราเพียงแต่เช็คกลางที่เห็นว่ามันเหลือระยะเนี่ยห่างกันของของของตะปูควงเนี่ย เท่ากับหรือมากกว่าโขดไหมก็คือยอมให้ได้ที่ สิบ ดี ปรากฏมันได้ สี่จุดเจ็ดศูนย์แปด โอเค นะครับมันมันต้องการแค่ สี่จุดห้า เราให้ สี่จุดเจ็ด อ่าโอเคอันนี้ก็มีการแก้ไขตามนี้นะครับก็ปรากฏว่าโอเคเราได้ออกแบบรอยต่อของตะปูควงมาแล้ว นะครับในสองกรณีก็คือรับแรงถอนกับรับแรงทางข้างนะครับ ต่อไปนักเรียนก็ไปทำการบ้านนะครับ โหลดครับเปลี่ยนด้วยนะครับ ครับตัวนี้เก้าร้อย ตัวนี้แปดร้อยนะครับโอเค สิ่งที่เราต้องทำวันนี้ก็คือ ใช้ตะปูควงนะครับออกแบบโดยใช้ตะปูควง ถ้าใครยังไม่ออกแบบตะปูก็ทำด้วยเลยนะครับ นะครับ ก็บางคนทำตะปูมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ออกแบบรอยต่อก็ดูวิดีโอครั้งนี้แล้วเข้าใจแล้วก็ไปออกแบบรอยต่อมาซะนะครับ อันนี้เป็นการตอกนะครับ ตั้งฉากกับเสี้ยนนะครับแรงถอนโอเคได้ตะปูควง ไม่ใช่ตอกสิก็คือขันยึดเข้าไปนะครับ นะครับ ก็ใช้ P นะ P เท่ากับ เก้าร้อยนะครับดึงไปตรงนี้นะครับไม่ต้องไปหารสองนะครับ เก้าร้อยนะครับ โอเค อ่ะอย่าลืมเมื่อกี้ครูลืมพูดไปว่าการจะใช้ตะปูควงนั้นก็อย่าลืมนะครับเช็คหน่อยว่าความยาวของเราเนี่ย มันมากกว่าไม้สองท่อนนี้ไหมนะครับเราใช้ที่สามนิ้วใช่ไหมนักเรียนครับแต่ความกว้างความลึกของไม้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นักเรียน ก็อยู่ที่ หนึ่งนิ้ว สองจุดศูนย์หกสี่ ครับ สองจุดศูนย์หกสี่ นะครับ แล้วก็ไปบวกกับความหนาหกนิ้วนะครับตรงนี้หนาเอ้ยโทษทีหนาสองนิ้วนะครับโทษที ครับหนึ่งนิ้วบวกด้วยสองนิ้วก็เป็นสามนิ้วนะครับโอเค ก็คือ สองจุดศูนย์ อย่าลืมไม้ที่ใส่แล้วนะครับ บวกด้วย สี่จุดสี่สี่ห้า ปรากฏว่าได้มา หกจุด ห้าศูนย์เก้า นิดเดียวนักเรียน นะครับเพราะตะปูควงของเราใช้สองนิ้วครึ่งนะครับมัน หกจุดสามห้า เกือบทะลุ แต่ก็โอเคปิ่มๆนะครับก็โอเคใช้ได้นะครับนี่นักเรียนต้องเช็คด้วยนะครับแค่ออกแบบมาแล้วแบบโผล่มานี่เลย ไม่ใช้งานนี่ นะครับ โอเควันนี้ก็คงพอแค่นี้ขอบคุณสำหรับคนที่ตั้งใจฟังนะครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่จะนำไปทำกันบ้านนะครับ พัฒนาตนนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะการใดนะครับการเรียนออนไลน์เริ่มเริ่มมีบทบาทแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าเราจะ ยังไงแค่ไหนอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ติดตามข่าวสารวิทยาลัยนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ขอให้นักเรียนทำการบ้านส่งนะครับก็